ใครที่ชอบบูลลี่ผมเตี้ยนะครับผมมาที่เนี่ยบูลลี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าวัดเขตปลอดบูลลี่
แม่วัดก่อนแม่วัดฮะวัดไหมอุ้ยทำไมมีหนวดด้วยนะฮะหนวดด้วยนะฮะ
เสียงนกอะไรอ่ะ นกไก่หรือเปล่าคันมันไก่บินมันนก พูดมั่วไปเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แบล็คเมย์ ออนทัวร์ กับ Vlog EP สิบสอง วันนี้เราอยู่ที่ร้านเขาน้อยคาเฟ่ไปกันเลย วันนี้เราอยู่กับน้องเติ้ลสองคนนะครับ กับสองหนุ่มโสดหรือเปล่า เออเนี่ยหน้าร้านจะมีสระน้ำด้วยนะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในร้านกัน ดีครับ มียำ ส้มตำ ทอด เครื่องดื่ม โอ้ อาหารจานด่วนก็มี เมนูเครื่องดื่มก็จะมีพวกกาแฟ ชาเขียว อเมริกาโน่ ชามะนาว มอคค่า ชาพีช โอ้ มีเยอะแยะเลย ร้านนี้มีสระปลาด้วยนะครับ จุ่มสวาย คืออะไรรู้ไหมฮะ ผมก็ไม่รู้ จุ่มสวายก็คือเหมือนเป็นกินจุ่มที่เอาหมูมาจุ่มในหม้อครับ เป็นมีอาหารญี่ปุ่นนะ บริเวณในร้านก็ประมาณนี้นะครับ มีประตูกระจกนะฮะ สามารถเลื่อนได้ ร้านเรามีบริการ ไวไฟ ด้วยนะครับ ใครสนใจก็แวะมาได้นะครับผมที่วัดพระธาตุเขาน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัดพระธาตุเขาน้อยกันนะครับ ที่มีบันไดทางขึ้น สามร้อยสาม ขั้นนะครับผมไปดูว่าพวกเราจะขึ้นกันไหวหรือเปล่านะครับผมตอนนี้เรามาถึงวัดพระธาตุเขาน้อยแล้วนะครับผมอยู่ข้างบนนะฮะเราต้องเดินขึ้นบันไดไป สามร้อยสาม ขั้นนะครับ มาดูว่าผมจะขึ้นไหวหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้น้องชายขึ้นไปบนนู้นแล้ว รอก่อน ตอนนี้เราเดินขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ ขั้นแล้วมั้งไม่ได้นับนะฮะแต่จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หนาว หนาวมาก จะมีวัดพระธาตุดอยสุเทพที่มีบันไดขึ้นแบบนี้นะฮะ มีแมวด้วย ไหน มีหมาด้วยเหรอ อ๋อ ที่เขาเรียกว่าหมาวัด บ่แม่นหมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวนะ โอ้ฟิตมาก วิ่งขึ้นเองเลย เราก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ครึ่งหรือยังเนี่ย <laughs> ยัง เขาบอกว่าไม่ต้องรีบนะฮะ เหมือนกับชีวิตเราขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ ตั้งคำถามกับตัวเองว่า
ทำไปทำไม
มาทำไม <laughs> ออกกำลังกายไงนานๆออกที แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ปวดขาแล้วครับ ขอนั่งพักก่อนได้ไหม ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะลงเรื่อยๆแล้วเหนื่อยแล้ว ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงวัดพระธาตุเขาน้อยแล้วนะครับ ก็จะมีคนมาต้อนรับด้วยนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับทุกคนจะพาไปดูจุดชมวิวของเมืองน่านนะฮะจะมีไกด์นำเที่ยวนะครับผม ไปไปพาพาไปเที่ยวหน่อยทุกคนดูวิวดิครับสวยไหมครับ ไปนำทางไปจะพาไปเที่ยวทางไหนอีกตอนนี้พระพุทธรูปกำลังบูรณะอยู่นะครับอยากไปดูวิวตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวให้น้องพาไปนะฮะ เอามาทางนี้สิ ตรงนี้สามารถชมวิวได้นะฮะ นี่ฮะจังหวัดน่านครับผม จะมีภูเขาล้อมรอบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณวัดพระธาตุเขาน้อยนะครับ
แม่วัดค่ะแม่วัดฮะวันไหมอุ้ยทำไมมีหนวดด้วยนะฮะหนวดด้วยนะฮะ
ใครที่ชอบบูลลี่ผมเตี้ยนะครับผมมาที่นี่บูลลี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าวัดเขตปลอดบูลลี่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงบันไดทางเดินนะครับ ออกตัวนำไปก่อนนะครับตอนนี้ ระวังล้มเนอะไม่ได้ล้มอยู่กับที่นะถ้าล้มตรงเนี้ย ล้มตรงนี้เป็นนอนตรงนู้นปกติคนส่วนมากเขาไม่ค่อยเดินขึ้นนะครับผมเพราะว่าข้างหลังจะมีถนนขึ้นไปวัดพระธาตุข้างหลังนะฮะถามว่าเหนื่อยไหม ยังไม่ครึ่งทางเลยครับขาสั่นหมดแล้วครึ่งแล้วเหรอปวดขาปวดจริงไม่ติงนางสั่นแล้วแขนก็สั่นขาก็สั่นกล้องก็สั่น ตอนนี้เราก็ใกล้มาถึงข้างล่างแล้วนะครับ เสียงนกอะไรอ่ะ นกไก่หรือเปล่าสั่นมันไก่บินมันนก พูดมั่วไปเลย ถึงแล้วนะครับข้างล่าง เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย